ขั้นตอนที่1นะครับ เราจะเตรียมน้ำ 209.80 กรัม ลงไปในบีกเกอร์ขนาด 600 ml นะครับ แล้วเราก็จะใส่สารตัวกลีเซอรีนลงไป 4 กรัมครับ ซึ่งตัวกลีเซอรีนเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำตาลไตรดอกซี่เป็นส่วนประกอบด้วยครับ ซึ่งหน้าที่ของเขาก็จะเป็นการทำหน้าที่คล้ายกับฟองน้ำที่ดึงความชุ่มชื้นในตัวออกมา พร้อมทั้งช่วยชะลอการระเหยของน้ำที่ออกจากผิวหนังด้วยครับ ต่อมาเราจะใส่ตัวของโซบิทอลและตัวของเท็กซาโพลลงไปนะครับ ซึ่งตัวเท็กซาโพลเนี่ยเขาจะเป็น SLES เป็นสารที่ลดแรงตึงผิว แล้วก็เป็นสารที่ทำความสะอาดที่ทำให้เกิดฟองได้ดีมากๆเลยนะครับ ระหว่างที่รอคนสารให้เข้ากันนะครับ เราก็จะมาผสมตัว Cremophor RS40 กับตัว Perfume หรือตัวน้ำหอมนะครับ ให้เข้ากัน ซึ่งตัว Cremophor เนี่ยเขาจะเป็นสารลดแรงตึงผิว แล้วก็ช่วยเพิ่มการละลายให้กับสารที่ไม่ละลายน้ำหรือสารที่ละลายน้ำได้น้อยด้วยนะครับ ส่วนตัวน้ำหอมเราจะใช้เป็นกลิ่นของน้องลาเวนเดอร์ครับ กลับมาที่บีกเกอร์หลักของเรานะครับ พอเราคนสารเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่สีลงไปเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะเอาตัว Cremophor RS40 กับตัว Perfume ที่เราผสมกันเอาไว้มาลงในบีกเกอร์เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ครับเป็นตัว DMDM Hydantoin นะครับ เป็นสารกันเสียในสบู่ เป็นสารกันเสียที่ปลอดภัยสูงสุดเลยครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ผสมกับทุกผลิตภัณฑ์ในเครื่องสำอางได้เลยครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ทุกชนิดเลยที่ต้องการกันเสียนะครับ ตัวต่อมาครับสารแอมฟิทอลเป็นสารประกอบจากน้ำมันมะพร้าวเป็นสารลดแรงตึงผิวด้วยครับเมื่อเราเอาไปผสมกับสารลดแรงตึงผิวที่มีประจุลบครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการชำระล้างได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ ในกรณีที่น้องเขาละลายยากนะครับเราก็จะเอามาเข้าเครื่องฮีเตอร์ทำความร้อนเพื่อทำให้น้องเขาละลายง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเติมตัวของโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือลงไปนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัว Component KD นะครับเป็นสารที่ ให้ความข้นความหนืดได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็เป็นสารที่ทำให้เกิดฟองได้มากขึ้นด้วยครับ เราลองสังเกตดูนะครับว่าหลังจากที่เราเติม Component KD เข้าไปแล้วเนี่ย สารจะมีความข้นความหนืดจากตอนแรกขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับเสร็จตามพิธีเรียบร้อยครับอันนี้ก็ ไปอาบน้ำได้เลยนะครับ